ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับผมจะมาขอแนะนำนะครับ การ ฝึกทักษะการเขียนอักษรประดิษฐ์นะครับ อักษรประดิษฐ์ ซึ่ง ในที่นี้จะใช้คำว่าแนะนำดีกว่านะครับ ไม่ใช้คำว่าการสอนนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็มาฝึกไปพร้อมๆกันนะครับ การเขียนปากกา เคมีหัวตัดนะครับ เป็นการฝึกนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราจะฝึกนะครับ เกี่ยวกับทักษะในการ ลากเส้นก่อนนะครับ เพื่อเป็นทักษะ การวางนะครับ การวาง การวางปากกาจะต้องวางให้ แนบไปกับกระดาษนะครับ แนบไปกับกระดาษ ค่อยดึงลงมานะครับ ดึงลงมานะครับ ถ้าวางไม่แนบสนิท มันก็จะ ขาดขาดเกินเกินนะครับ ขาดขาดเกินเกินหรือซ้ายก็ขาดขาดเกินเงี้ยต้องแนบให้สนิทนะครับ แล้วก็ดึงลงมานะครับ ดึงลงมานะครับ เราจะฝึกไปพร้อมกันนะครับ ฝึกไปพร้อมกัน ดึงลงมานะครับ ในที่นี้ต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับ การฝึกฝนเยอะๆนะครับ นะครับ ฝึกให้ตรง ดึงให้ตรงก่อน ต่อไปนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ต่อไปทางนอนนะครับ แนวนอน ฝึกแนวนอนนะครับ นะครับ ฝึกทักษะแนวนอน ต้องใช้ความนะครับ ฝึกบ่อยๆ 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 เพื่อความชำนาญนะครับ ฝึกบ่อยๆ นะครับ ฝึกไปพร้อมกันนะครับ ไม่เป็นไร ฝึกพร้อมกันนะครับ เส้นสั้น บางทีก็เส้นยาว เผื่อใช้ เผื่อใช้หางฝอฝาหรือปอปลานะครับ นะครับ แกนเย็นนะครับ แกนเย็นดึงหางยาวมั่ง หางสั้นก็ปกตินะครับ ต่อไปเส้นโค้งครับ เส้นโค้ง ซึ่งซึ่งเราขาดไม่ได้นะครับ เส้นโค้ง โค้งซ้ายนะ โค้งซ้าย นะครับ ต้องทำให้เยอะครับ ทำให้เยอะ โค้งขวานะ โค้งขวา โค้งขวา ซึ่งใน ซึ่งในแต่ละตัวอักษรมันต้องมีอยู่แล้ว โค้งซ้าย โค้งขวา ต่อไปเส้นบิดครับ เส้นบิด เส้นบิดนะครับ เส้นบิด นะครับ เส้นบิดนะครับ อ่า ต่อไป โค้งบนครับ โค้งบน โค้งบนอาจจะเป็นสระอิ สระอึนะครับ โค้งบน อาศัยเขียนเยอะๆครับ เขียนเยอะๆ เขียนบ่อยๆ การฝึกซ้อมให้ชินมือนะครับ โค้งบน โค้งล่างครับ โค้งล่าง โค้งล่าง โค้งล่างนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการเขียนก็ ต้องอาศัยการฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเขียนหัดเขียนตัวอักษรเลยนะครับ ครับผม ครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ขอความกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผมด้วยครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ